เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่ม
อืม
จูนบอกมีเรื่องจะคุยกับเราอะ มีอะไรอะ
เราชอบทะเลนะ ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ อย่านิ่งดิ
เราคิดกับจูนแค่เพื่อนอะ
คือยังไงอะ แล้วที่โรงเรียนที่ผ่านมา คืออะไรอะ
เราชอบแคมป์
เดี๋ยวนะ แกกับแคมป์ตามจีบเรามาตลอดไม่ใช่เหรอ แกสองคนก็ทะเลาะกันปะ แล้วแกไปชอบไอ้น้องแคมป์นี่ตอนไหนวะ
ที่จริงเราชอบแคมป์มาตลอดว่ะ เราแค่ไม่อยากให้แคมป์คบกับจูนอะ
แล้ว แกมาทำแบบนี้กับเราทำไมวะ มันตลกเหรอ เราให้แกไปแล้วทั้งใจนะเว้ย
เราขอโทษ
ถ้าไม่มีแคมป์ ทะเลจะชอบเราไหม ไอ้เหี้ย มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ
จูน
กูชอบมึงเหรอมึงก็ต้องชอบกูดิวะมึงต้องเห็นแก่ตัวมึงชอบกูดิวะ
จูน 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 จูนจูนจูนหยุด ไว้ใจเย็นค่อยมาคุยกันใหม่
กูไม่คุย กูจะคบ มึงต้องคบกับกู
จูน ถือว่าเราขอโทษแล้วนะ
พี่แม่งเหี้ยว่ะ
เออ กูรู้ กูขอโทษ
พี่ไม่ต้องมาขอโทษผม พี่ไปขอโทษจูนเถอะ
ถ้ากูทำได้กูทำไปแล้ว
ตอนที่มันทำได้ ทำไมพี่ไม่ทำให้ดีวะ
กูทำดีที่สุดแล้วแคมป์
เท่าที่ผมฟังพี่เล่ามาแม่ง พี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
แล้วมึงจะให้กูทำยังไงอะ ให้กูตายตามจูนไปเลยไหม ตายไปขอโทษจูนเลยไหม
ก็ลองดูดิ พี่กล้าเปล่า ก็ไม่อะ
แล้วกูขอให้เขาตายเพื่อกูเหรอ
รู้บ้างไหมว่ามันยากเย็นสักเท่าไหร่ กี่พันปีไม่รู้ที่เราจะได้พบดวงดาวที่เหมือนกัน รู้บ้างไหมแค่กระพริบตาเพียงครั้งเดียว มันเปลี่ยนจากกรวาลนี้แค่ไหนและชีวิตของฉันยังไง จะเปลี่ยนอากาศที่เจือจางให้หอมหวานดังดอกไม้ จะเปลี่ยนดวงดาวที่เงียบงันให้เป็นดังที่เคยฝัน เปลี่ยนเสี้ยวนาทีให้กลายเป็นนิรันดร์ความรักฉันในวันนี้มีค่ามากที่สุดเพราะเธอ โคจรมาเจอกันดังความฝันเติมแสงสว่างให้กัน ในจักรวาลที เต็มไปด้วยรัก รู้บ้างไหมที่เราพบไม่ใช่บังเอิญ หนึ่งในคนเป็นล้านคือเธอเธอเท่านั้นที่ฉันนั้นเฝ้ามอง รู้บ้างไหมว่าความรักที่มีให้เธอ มันมากกว่าใครจะรู้ให้ฉันเปรียบจักรวาลก็ยังน้อยไป
นี่ที่ผ่านมา พี่ชอบผมมาโดยตลอด
อืม ตอนนี้ก็ด้วย
งั้นแปลว่าที่ผ่านมาในแชทพี่ก็รู้ตลอดเลยดิว่าเป็นผมอะ
ไม่ใช่ ใครจะไปรู้ว่าเป็นแคมป์ พี่อายตัวเองเกินกว่าจะไปเจอหน้าแคมป์ด้วยซ้ำ
พองี้พี่ถึง ไม่บอกผมเรื่องจูน แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วยอะพี่ ทำไมจูนถึงต้องทำร้ายผมด้วย
จูนคงไม่อยากให้เรารักกันนะ เกลียดพี่ไหม ที่พี่ทำแบบนั้น
ก็ ถ้าเป็นตอนนั้นก็น่าจะเกลียด ตอนนี้ก็เกลียด แต่โกรธมากกว่า พี่เคยรู้ป่ะ ผมเคยใจสั่นกับพี่ด้วย ตอนนั้น ในห้องเก็บของที่โรงเรียน ตอนนั้นแหละ แต่ มันก็แค่นั้นนะพี่ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกัน
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็ดีกว่าตอนนั้นปะ ผมชอบนะ
งั้นแบบนี้ พอจะเป็นมากกว่าพี่น้องได้ไหม
เออผมว่าผมอยากอาบน้ำแล้วพี่ ผมเหนียวตัวไปหมดแล้วอะ ตอนนี้ผมขอไฟฉายนะ
อืม
โอ้ยเหนียวไปหมดแล้ว
โอเค ไปไป ไป
เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่ม